วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับกับเซียนบูบอลเต็มประจำวันพฤหัสนะครับก็จะอยู่ในส่วนของฟุตบอลยุโรปกันต่อนะครับในถ้วยรองนะครับอย่างยูโรป้าลีกแล้วก็ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผลงานเมื่อวานขอพูดนิดนึงแล้วกันในส่วนของหน้า YouTube อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมีเข้าอยู่2คู่ก็คือทางด้านของลิเวอร์พูลนะฮะที่บุกชนะทางด้านของเปแชร์ได้1-0แล้วก็อีก1คู่ครับอยู่ต่อบาซ่าครึ่งลูกนะครับจบบาซ่าบุกชนะได้1-0นะครับนอกนั้นโดนหมดเลยแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะในไลน์แอดตัวที่ผมเน้นเป็นพิเศษนะครับช่วงหัวค่ำนะผมจัดไปให้กับเพื่อนๆในไลน์แอดที่เป็น VIP นะครับก็เน้นไปที่อินเตอร์มิลานนะฮะก็ชนะไปกินเต็มนะบุกชนะได้2-0นะครับนุ่มๆเลยบอลชุดเกือบเข้าแล้วติดแค่ตัวเดียวนะครับน่าเสียดายนะยังไงซักใครที่ติดตามผมได้แหละก็น่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสกันได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่อยู่หน้า YouTube ยังไงขออภัยวันนี้ขอผมแก้ตัวหน่อยละกันนะครับ5คู่วันนี้นะครับคัดมาแล้ว3คู่ที่จะใช้จัดกิจกรรมทายผลสกอร์เช่นเดิมนะครับตัวแรกครับโซซิแดดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเที่ยงคืน45ตัวที่2ครับโคเปนเฮเกนกับเชลซีครับเที่ยงคืน45เหมือนกันและตัวสุดท้ายครับเป็นโรม่าเปิดบ้านเจอกับบินเบาเวลาตี 3ตรงนะครับ3คู่นี้ครับใครทายสกอร์ถูกต้องทั้งหมดก็รับไปเลยครับ 3,000 บาทสำหรับขาจรนะบุคคลทั่วไปและ 10,000 บาทสำหรับ VIP นะครับคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้ครับเป็นคู่ดึกสุดอย่างโรม่าและบินเบานะครับ100 บาทสำหรับขาจรและ300 บาทสำหรับ VIP ใครสนใจอยากร่วมสนุกครับทักมาหลังไมค์ได้เลยที่ LINE @บอม88นะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้ตรงหน้า YouTube ตรงนี้เลยยิ่งถ้าอยากสมัคร VIP นะฮะหรือว่าอยากจะหาเว็บไซต์ทางด้านกีฬาเพื่อลงทุนนะครับผมนะจิ้มนิดจิ้มหน่อยพอสนุกสนานอะไรแบบนี้ไว้ใจได้เรื่องการเงินก็ทักมาหาผมได้เลยที่ LINE @บอม88นะครับให้ผมดูแลรับรองว่าสบายใจได้อย่างแน่นอนนะฮะและสุดท้ายนี้ครับก็อยากให้ช่อง YouTube ผมถึง 20,000 ซับภายในฤดูกาลนี้นะครับฝากกันหน่อยครับกดติดตามกด subscribe กันไปได้เลยนะฮะยิ่งใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับอย่าฟังผ่านๆครับกดติดตามเอาไว้ได้รับรองว่าไม่เสียหลายได้ข้อมูลดีๆจากช่องผมไว้ประกอบการตัดสินใจสำหรับการลงทุนแน่นอนนะครับโอเควันนี้นะครับ5คู่นะเดี๋ยวไปแบบเร็วๆนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าฮะเปิดกันที่รอบเที่ยงคืน 45 เรียงตามเวลาไปเลยนะครับ AZ อัลค์ม่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับตัวแทนจาก Premier League นะครับโดยฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับพาสเข้ามาเล่นรอบนี้โดยอัตโนมัตินะครับเนื่องจากรอบลีกเฟสเนี่ยพวกเขาจบเป็นอันดับที่4ขณะที่ AZ อัลค์ม่าจบเป็นอันดับที่19นะครับก็เลยต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟเย่าเยือนกันก่อนนะฮะเมื่อรอบที่แล้วซึ่ง AZ อัลค์ม่าเนี่ยก็ผ่านทางด้านของกาลาตาสรายมาได้นะครับเกมเหย้าชนะ 4-1 เกมเยือนบุกเสมอ 2-2 นะครับผลงาน 5 นัดเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดคือบุกไปแพ้ฮินเรวีน 1-3 ในฟุตบอลลีกนะครับขณะที่สเปอร์ครับก็5นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 นะฮะผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าโอ้โหเจอแต่ละเกมก็หนักหนาสาหัสทั้งนั้นนะครับ2เกมที่ชนะคือบุกชนะอิปสวิช 4-1 เปิดบ้านชนะแมนยู 1-0 นะครับที่เหลือที่แพ้คือแพ้แมนซิตี้แพ้วิลล่าแพ้ลิเวอร์พูลครับก็ถือว่าผมสำหรับผมว่าพอรับได้นะเกมมันหนักจริงๆนะฮะทั้งคู่เนี่ยก็เจอกันไปแล้วด้วยนะครับในรอบลีกเฟสนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเล่นที่บ้านสเปอร์นะครับเป็นสเปอร์ที่เฉือนเอาชนะไปได้แบบนุ่มๆนะ1-0แต่สภาพความพร้อมวันนี้สำหรับทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์นี่ต้องบอกว่าขาดเยอะมากๆนะครับไล่มาแต่ผู้รักษาประตูอย่างเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะฮะก็เจ็บนะครับผมเกมรุกครับผมอย่าง เดยันคูลูเซฟกี้แล้วก็ริชาริซอนยังคงเจ็บนะครับขณะที่ติโมแวร์เนอร์นี่ไม่ได้ส่งชื่อมารายการนี้นะฮะก็เลยลงสนามไม่ได้นะครับเกมรับครับก็ราดูดากูซินนะครับก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะเซนเตอร์ชาวโรมาเนียนะครับโอ้ขาดก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะขณะที่ทางฝั่งของอาเซรักมาครับมีตัวเจ็บอยู่ 2-3 ตัวแต่ที่เป็นตัวหลักแบบจริงๆเลยก็คือจะเป็นทางด้านของสเวนไมแนนส์นะครับกองกลางตัวหลักนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่เจ็บไปนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตัวสำรองนะไม่มีผลกระทบอะไรกับทีมสักเท่าไหร่นะครับโดยรวมถือว่าสภาพทีมของเจ้าถิ่นค่อนข้างสมบูรณ์ดีโดยกองหน้าตัวเป้าครับเป็นตัวทีมชาติไอร์แลนด์อย่างทรอยแพรอตนะครับวันนี้ลงสนามได้โดยจะมีจอร์ดี้คลาสซี่และเปียร์กุ๊ปไมเนอร์นะครับเป็นกองกลางคอยคุมจังหวะเกมอยู่นะฮะคร่าวๆจะประมาณนี้ขณะที่สเปอร์ครับเกมรุกเนี่ยโชคดีนะครับว่าได้ทางด้านของมาไทสเตลเนี่ยมาร่วมทีมละก็เลยมี choice เพิ่มขึ้นนะครับวันนี้จะลงเล่นร่วมกับซองเฮงมินแล้วก็เบรนแดนจอห์นสันในเกมรุกครับขณะที่ตรงกลางจะมีเจมส์เมดิสันกับปาปซานะครับผมคอยเป็นตัวสนับสนุนก็ยังถือว่ามีการเสริมทัพที่ดีนะสำหรับอังเคปอสเตโคกูนะครับเพราะว่าตัวที่เสริมทัพมาช่วงตลาดฤดูหนาวเนี่ยมันมาทดแทนตัวที่เจ็บได้แบบพอดีพอดีเป๊ะๆเลยนะครับสภาพทีมความสมดุลทีมก็เลยถือว่าอยู่ในจุดที่โอเคครับรับได้เลยซึ่งขอพูดถึงอาซาดักมาเจ้าถิ่นก่อนแล้วกันนะครับพวกเขาผ่านเข้ามาสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้นี่ต้องบอกว่าแทบจะเป็นครั้งแรกในรอบหลาย 10 ปีเลยทีเดียวนะครับผมนะก็ดีใจด้วยแล้วกันนะฮะแต่ว่าสถิติของพวกเขาครับเมื่อเจอทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับต้องบอกว่าโอ้โหมันไม่โอเคอย่างแรงนะครับโดยในระดับฟุตบอลยุโรปครับเจอทีมจากอังกฤษมาถึง 19 ครั้งครับแพ้ไป 12 ครับเสมอ 5 ชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ประมาทไม่ได้นะเพราะจะดูจากในรอบเพลย์ออฟนะครับที่เปิดบ้านชนะกาลาได้เนี่ย4-1เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นของแข็งนะครับเป็นจุดแข็งของพวกเขาเลยขณะที่สเปอร์เองก็ไม่ใช่ทีมที่เล่นเกมรุกดีเดย์อะไรด้วยนะครับแถมเกมเยือนก็ค่อนข้างจะออกไปทางแย่ด้วยซ้ำไปและส่วนมากมักจะเก็บคลีนชีทไม่ค่อยได้นะครับคือสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างเยอะครับในฤดูกาลนี้นะฮะ เกมมันเย่าเยือนนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลมาใส่แหลกเต็มที่สเปอร์เนี่ยคงไม่ได้เน้นอะไรมากมายขนาดนั้นเพราะอย่างน้อยยังมีโอกาสนัดที่2นะครับอีกทั้งแมตช์หน้าเนี่ยมีศึกใหญ่รออยู่ด้วยนะอีก 2-3 วันข้างหน้านี่เองนะครับต้องเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธในฟุตบอลลีกนะฮะผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยโอกาสจบลงในการเสมอกันค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวหรือถ้าพูดตรงๆครับมุมที่อาร์เซนอลมาจะชนะได้ก็ถือว่ามีไม่ใช่น้อยนะครับแต่ผมว่ามุมเสมอยังคงเยอะกว่านะวันนี้ไม่มองว่าสเปอร์จะถึงขั้นบุกมาเก็บชัยชนะได้ตั้งแต่เกมแรกนะครับโอกาสเสมอสูงสุดครับอัตราต่อรองทีมเยือนบุกต่อครึ่งลูกผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะลงทุนขอเลือกลงทุนเจ้าถิ่นดีกว่านะดูแล้วมีลุ้นมากกว่าคู่นี้ขอเลือกรองทางฝั่งของอาร์เซนอลมาเจ้าถิ่นไปนะครับ คู่ที่ 2 รายการเดียวกันเตะเวลาเดียวกันเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับถือว่าบิ๊กแมตช์ใช้ได้เลยวันนี้เรอัลโซซิเดตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยในรอบลีกเฟสครับแมนยูก็ผ่านเข้ามาเล่นรอบนี้โดยอัตโนมัตินะครับพวกเขาจบเป็นอันดับที่ 3 ขณะที่โซซิเดตจบเป็นอันดับที่ 13 นะครับต้องเหนื่อยรอบก่อนนะฮะซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ผ่านได้นะครับโดยการ เจอกับมิดทิแลนด์ตัวแทนจากเดนมาร์กครับเกมเยือนชนะ 2-1 เกมเหย้าชนะ 5-2 นะผ่านมาได้แบบชิวๆผลงาน5นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 นะครับ 2 เกมหลังสุดแพ้รวดครับแต่ว่าเป็นการแพ้กับมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาตามลำดับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เจอเกมหนักผมว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่พอจะให้อภัยได้อยู่นะฮะส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองครับผมผลงาน5นัดหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดเพิ่งจะแพ้ฟูแล่มมาในศึกฟุตบอล FA ครับนะครับตกรอบเรียบร้อยแพ้จุดโทษคาโอแทฟฟอร์ดเลยนะฮะจริงๆแล้วถ้าดูจากสถิติแมนยูนี่นะถ้าไม่ใช่ทีมระดับท้ายตารางจริงๆแมนยูกินแทบไม่ได้นะครับผลงานยังไม่ค่อยฟื้นสักเท่าไหร่ฮะ เจอกันล่าสุดครับฟุตบอลยูโรป้าลีกนี่แหละนะฮะรอบแบ่งกลุ่มนะครับเมื่อปีฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ครั้งนั้นใครเล่นเกมเยือนทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะนะครับบ้านโซซิแดดแมนยูบุกชนะ 1-0 บ้านแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับเรอัลโซซิแดดบุกชนะได้ 1-0 เช่นกันนะฮะสถิติโดยรวมต้องบอกว่าสูสีกันนะแมนยูไม่ได้ดีกว่ามากมายอะไรเลยครับสภาพความพร้อมวันนี้เองเนี่ยแมนยูก็ถือว่าตัวเจ็บเยอะด้วยนะฮะอามัดดิโอโลจอห์นนี่อีแวนแฮร์รี่แม็กควายคอบบี้ไมนูลิซานโดรมาติเนสเมซันเมาส์ลูกชอครับโอ้ที่กล่าวมาคือเจ็บแบบ 100% นะฮะลงสนามไม่ได้ครับส่วนฝั่งของโซซิแดดมีตัวเจ็บอยู่3ตัวหลักๆเลยนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นตัวหลักจริงๆเนี่ยก็จะมีจอห์นปาเชโก้ครับที่เจ็บมาก่อนหน้านั้นสักพักใหญ่แล้วนะครับกับกองกลางรัสเซียที่เพิ่งเจ็บได้ไม่นานนี่เองก็คือทางด้านของอาเซนสักยานนะครับโอ้เสียดายนะตัวนี้ฟอร์มกำลังดีนะย้ายมาจากดินาโมมอสโกเมื่อ2ฤดูกาลก่อนนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยกองกลางรัสเซียวัย 21 ปีนะครับแต่วันนี้เจ็บนะลงสนามไม่ได้ครับอาจจะต้องมีการปรับทัพสักเล็กน้อยในส่วนของแผงกองกลางซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้น่าจะได้เห็นโซเซดัดในชุดใหญ่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมิเกลโอยาซาบานะฮะวันนี้แน่นอนลงสนามเป็นตัวจริงนะครับขณะที่ตรงกลางจะมีทาเคฟุสะคูโบะกับทางด้านของบาเรเนเซียนะครับเป็นกองกลางตัวรุกครับเล่นร่วมกับเพลย์เมเกอร์อย่างลูก้าซูซิชนะฮะแล้วก็มีทางด้านของมาตินซูเบเมนดี้ยืนเป็นกองกลางตัวรับคอยคุมจังหวะนะฮะนายเยฟเอเกอร์เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับในแผงกองหลังโอ้ทีมดีนะไม่ธรรมดานะโซซิดัดถือว่าใช้ได้นะครับส่วนแมนยูครับไม่มี choice เยอะนะครับเกมรุกจะเป็นรามูสฮอยลุนเล่นร่วมกับทางด้านของอาเลโดกานาโชแล้วก็โจชัวเซิร์กซี่โดยมีบูโน่เฟอร์นันส์นะครับคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังนะฮะก็ประมาณนี้ผังตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามที่ผมขึ้นให้นะครับยังไงก็ลองดูแล้วก็ชั่งใจเอาละกันนะจริงๆแมนยูเนี่ยชื่อผู้เล่นแต่ละตัวก็ถือว่าแบรนด์เนมทุกตัวนะครับแต่ว่าผลงานตอนนี้ต้องบอกว่าแบรนด์ลังนกมากเลยอ่ะไม่ไหวอะครับแล้วเกมเหย้าเยือนเนี่ยบอกตรงๆนะใครเล่นในบ้านก่อนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะตบให้คว่ำนะครับเพราะว่ามันต้องเอาจริงเอาจังอะแล้วทีมอย่างโซซิแดดเองก็ถือว่าเป็นทีมคุณภาพทีมหนึ่งจากสเปนนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสูสีเลยพอสมควรเลยแล้วช่วงหลังๆของโซซิแดดนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายรายการนี้เนี่ยพวกเขาสามารถผ่านเข้าไปต่อได้ 3 จาก 5 ครั้งหลังสุดเลยทีเดียวนะ ถือว่าผลงานดีเลยครับ และที่สำคัญผลงานในบ้านของโซซิแดดในทุกรายการนี่ถือว่าโคตรมหาเทพนะครับ 14 นัดของพวกเขานะ เฉพาะเกมในบ้านอย่างเดียวนะครับ ชนะ 11 ฮะ เสมอ 1 แพ้แค่ 2 เกมครับ คือแพ้เกตาเฟ่กับแพ้มาดริดเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่แบบขอตบมือให้เลยแล้วกัน วันนี้บอกตรงๆครับแมนยูคือเหนื่อยเหนื่อยมากๆด้วยนะฮะ ยิ่งผลงานแบบนี้นี่แบบโอ้โหให้เหนื่อยคูณ 2 เลยครับ คือถ้าไม่ฟอร์มดีผีเข้าจริงๆ บอกเลยว่ารอดยากมากๆ ถึงแม้ว่าผลงานเจอทีมจากสเปนนะครับ สถิติแมนยูถือว่าดีนะฮะ 8 เกมหลังสุดที่บุกเยือนทีมจากสเปน ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้แค่เกมเดียว แต่นาทีนี้โอ้โหดูแล้วมันไม่ได้จริงอะแมนยูอะนะผมไม่ไว้ใจแมนยูทุกกรณีครับ เอาตรงๆเลยนะฮะวันนี้แพ้ครับ แพ้กี่ลูกเท่านั้นเองสั้นๆจบนะฮะอัตราต่อรองโซซิแดดครับต่อครึ่งลูกครับ วันนี้ยังไงก็ต้องอยู่เจ้าถิ่นนะ ผมเชื่อใจโซซิแดดมากกว่าแมนยูนะครับ อยู่ต่อเจ้าถิ่นราคาครึ่งลูกไปนะฮะ คู่ที่ 3 ขอเปลี่ยนบรรยากาศครับ ไปที่ศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างนะครับ วันนี้นะฮะเตะเวลาเที่ยงคืน45เหมือนกันครับ FC โคเปนเฮเกนครับตัวแทนจากเดนมาร์กวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะฮะโดยในรอบลีกเฟสครับเชลซีจบเป็นแชมป์เลยนะครับก็ผ่านเข้ามาเล่นรอบนี้ โดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนทางฝั่งของโคเปนเฮเกนจบเป็นอันดับที่ 18 ก็เลยต้องไปเหนื่อยในรอบก่อนที่ผ่านมานะฮะซึ่งพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ เพราะว่าเจอกับไฮเดนไฮม์นะฮะตัวแทนจากเยอรมันเลยนะครับ แล้วก็ผ่านมาได้นะครับโดยเกมเหย้าเยือนครับ เกมเหย้าแพ้ 1-2 แต่เกมเยือนเนี่ยก็บุกไปชนะ 2-1 เหมือนกันครับ แล้วก็เอาชนะไปได้ 3-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ โอ้ถือว่าผ่านของแข็งมาได้นะฮะ หลังจากนั้นฟอร์มดีต่อเนื่องครับ ชนะมิจิแลนด์แล้วก็ตามด้วยเสมออัลบอกในเกมเยือนนะครับ ส่วนทางฝั่งของเชลซีครับผม 5 นัดหลังสุดครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับ เกมล่าสุดดีหน่อยเปิดบ้านชนะเซาแธมป์ตันได้ 4-0 นะฮะ ไม่รู้ว่าฟอร์มจะดี ต่อเนื่องหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าพูดถึงเกมเยือนอย่างเดียว ย้ำว่าเกมเยือนอย่างเดียวครับ เชลซีเนี่ยแพ้มา 4 นัดรวดแล้วนะครับ และถึงณขณะนี้พวกเขาไม่ชนะใครในเกมเยือนมา 7 เกมติดต่อกันครับ จากการแพ้ 5 และเสมอ 2 ย้ำอีกที 4 เกมเยือนหลังสุดแพ้รวดครับ ดูแล้วนี่ทำไมมันเน่าในขนาดนี้วะเนี่ยเชลซีนะ ทั้งคู่เจอกันล่าสุดครับนู่นเลยครับปี 2011 นะครับ UCL รอบแบ่งกลุ่มนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เชลซีทำได้ดีกว่าครับ เกมเหย้าเสมอ 0-0 เกมเยือนบุกชนะ 2-0 นะครับนานมาละ 10 กว่าปีละไม่มีผลอะไรหรอกนักเตะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปหมดละมาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ วันนี้ตัวเจ็บตัวแบนของทั้งคู่ครับทั้ง 2 ทีมโอ้โหต้องบอกว่าโคตรเยอะเลยฮะ เอาเป็นว่าพูดแบบคร่าวๆแล้วกันนะเชลซีนะครับหลักๆก็จะมีนิโคลัสแจ็กสันนะครับที่ยังคงไม่พร้อมลงสนามนะครับเช่นเดียวกับโนนี่มาดูเอเก้มิเฮโลมูดิกนะฮะอันนี้คือ 3 เกมรุก แล้วก็โรเมโอลาเวียครับผมกองกลางเป็นเยี่ยมวันนี้ก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะฮะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ส่วนทางฝั่งของ FC โกเปนเฮเกนนะครับผมกองหน้าตัวจี๊ดอย่างรูนี่ บาจี้นะฮะเป็นกองหน้าทีมชาติสวีเดนชุด U21 นะตัวนี้เล่นดีมากเลยแต่ว่าฤดูกาลนี้ยังไม่ได้ลงนะครับเจ็บเข่าปิดเทอมยาวเลยน่าเสียดายนอกจากนี้ก็จะมีอีก2ตัวครับที่ดูแล้วเป็นตัวหลักจริงๆและเจ็บนะครับก็คือตัวแรกครับกองหน้านอร์เวย์อย่างโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่นะตัวนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเพิ่งจะเจ็บสดๆร้อนๆแมตช์ที่แล้วนี่เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็ดูแล้วไม่น่าจะลงสนามช่วยทีมได้นะครับกับอีกหนึ่งตัวครับก็คือกองหน้านะฮะสวีเดนนะฮะอย่างจอร์แดนลาร์สันนะครับซึ่งก็เพิ่งเจ็บเมื่อแมตช์ที่แล้วสดๆร้อนๆเหมือนกันวันนี้ก็จะไม่สามารถลงสนามได้เช่นกันนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเกมรุกสักนิดนึงนะสำหรับทางด้านเจ้าถิ่นนะครับซึ่งเกมรุกวันนี้นะครับตัวรุกกองหน้านะน่าจะเป็นทางด้านของอาร์มินเชียกาที่ใช้ลงสนามในช่วงหลังๆมาโดยตลอดนะครับลงค้ำเหมือนเดิมแล้วก็มีโทมัสเดลานี่เนี่ยเป็นกองกลางคอยสนับสนุนนะครับขณะที่แผงเกมรับทั้ง4ตัวลงสนามกันได้แบบครบถ้วนนะฮะอันนี้เอาแบบคร่าวๆนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่รู้จักตัวผู้เล่นของโคเปนเฮเกนเหมือนกันแหละมาดูเชลซีดีกว่านะครับวันนี้เอ็นคุนคูได้ลงสนามเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าแทบไม่มีทางเลือกแล้วนะครับโดยมีเปโดรเนโตยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็จอร์แดนซันโชครับเป็นตัว playmaker ครับเล่นร่วมกับทางด้านของไทริกจอร์ดนะครับตัวนี้นี่เป็นตัวทีมชาติไนจีเรียนะขณะที่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับวันนี้จะเป็นลุยส์คูวิลกับทางด้านของโทซินอาดาราบิโอโยลงสนามคู่กันนะครับและผู้รักษาประตูจะใช้เป็นมือ 2 อย่างโรเบิร์ตซานเชสนะครับผมอันนี้ก็คุยกันมาแล้วล่ะว่ายังไงต้องสลับกันลงนะครับซึ่งคู่นี้แน่นอนครับถ้าพูดได้เกรดบอลเชลซีก็ดูดีกว่าเยอะนะครับเพียงแต่ว่าในรายการเนี้ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยทีมใหญ่ๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกันนะว่าอย่างนั้นนะครับเอาผู้เล่นชุดผสมลงนะครับจนกว่าจะถึงรอบรองรอบชิงอะไรนั่นแหละถึงจะแบบเอาจริงเอาจังกันนะครับแต่ในฝั่งของเจ้าถิ่นไม่ต้องห่วงครับใส่เต็มแม็กแน่นอนนะฮะแล้วก็อบโคเปนเฮเกนเองเนี่ยก็เป็นทีมที่ได้มาเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยบ่อยมากๆนะไม่ว่าจะเป็นถ้วยเล็กถ้วยใหญ่สลับกันมาเรื่อยแต่ยังไงมาตลอดมาทุกปีนะครับแล้วดูจากผลงานรอบที่แล้วที่ผ่านทางด้านของไฮเดนไฮม์ตัวแทนจากบุนเดสลีกามาได้ก็ต้องบอกว่าโอ้ไม่ธรรมดาพูดเลยครับว่าไม่ธรรมดาแน่นอนแล้วยิ่งผมเห็นเชลซีเล่นสภาพแบบนี้นะดูแล้วเนี่ยคงต้องไปเล่นในฟุตบอลลีกมากกว่าไหมต้องเน้นในบอลลีกมากกว่านะคือรายการนี้ยังไงมันก็ไม่ได้ส่งผลให้เชลซีดูดีอะไรขึ้นมาเลยนะครับผมว่าสู้ไปเอาโควต้าฟุตบอลยุโรปนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยน่าจะดูดีกว่าวันนี้ผมเชื่อว่าเชลซีไม่เน้นครับและเชื่อว่าจริงๆแล้วตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามเนี่ยอาจจะมีการ rotation มากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นวันนี้การบุกเยือนโคเปนเฮเกนครับผมเชื่อว่าแค่ชนะอย่างเดียวยังยากนะมุมเสมอถือว่ามีไม่ใช่น้อยอัตราต่อรองเปิดมาแพงไปหน่อยครับต่อ1ลูกนะครับคู่นี้ผมไม่เชื่อว่าเชลซีจะชนะขาดนะขอเลือกรองทางฝั่งเจ้าถิ่นโคเปนเฮเกนดีกว่านะครับเชื่อว่ายังไงซะเจ้าถิ่นใส่เต็มที่มากกว่าน่าจะสู้ได้ฮะถัดมาคู่ที่ 4 ครับผมไปที่รอบตี 3ตรงกันบ้างนะครับกลับไปที่ศึกยูโรป้าลีกกันนะครับเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมวันนี้เปิดบ้านเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตครับจบเป็นที่ 5 ในรอบ league phase นะครับก็ผ่านเข้ามาเล่นรอบนี้โดยอัตโนมัติขณะที่อาแยกจบอันดับที่ 12 นะครับพวกเขาต้องเหนื่อยอีกรอบหนึ่งครับซึ่งที่ผ่านมาก็เจอกับทางด้านของยูเนียนเซงกีลุสนะครับผมตัวแทนจากเบลเยียมนะครับซึ่งก็พวกเขาสามารถผ่านมาได้เย่าเยือนนะฮะเกมเยือนบุกชนะได้ 2-0 ส่วนเกมเย่าเนี่ยก็แพ้ไป2-0ในช่วง 90 นาทีนะครับแต่ว่าช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยก็มายิงได้1ลูกนะฮะผมในนาทีที่ 93 ก็เลย พลิกกลับมาเข้ารอบแทนนะฮะและผลงานของอาแยกครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการคือชนะ4แล้วก็แพ้1นะครับผลงานดีเลยส่วนแฟรงก์เฟิร์ตครับชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่2เกมหลังสุดที่พวกเขาแพ้รวดเนี่ยก็คือแพ้บาเยิร์นแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นนะครับแพ้จ่าฝูงก็รองจ่าฝูงนะอันนี้ก็ถือว่ารับได้เจอเกมมหาโหดไปนะครับเจอกันล่าสุดเลยครับของทั้ง2ทีมคือปี 2020 ครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรตอนนั้นอาแยกเอาชนะไปได้2-1นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยเจอกันเจอกันยากนะครับคู่นี้ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับของทั้ง2ทีมตัวเจ็บเยอะด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเริ่มจากทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตทีมเยือนก่อนละกันนะตัวหลักๆที่เจ็บครับก็จะมีกองกลางฝรั่งเศสอย่างตีน่าอาบิมเบ้รวมถึงออสการ์ฮอยลุนครับที่เพิ่งเจ็บล่าสุดสดๆร้อนๆเลยอันนี้เป็นน้องของรามุสฮอยลุนนะฮะส่วนนักเตะใหม่ครับอย่างทางด้านของคริสเตียนลิสเตสนะครับกองกลางฮังการีอันนี้ซื้อมาจากเฟเรนซ์วารอสนะครับก็ไม่สามารถลงสนามได้เพราะว่า ลงทะเบียนไม่ทันนะฮะหลักๆประมาณนี้ซึ่งจากที่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้าง full team เพราะตัวที่ไม่ได้ลงก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับส่วนฝั่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับวันนี้ขาดแน่ๆ1ตัวคือทางด้านของเดวิดคลาสเซนครับกองกลางเนเธอร์แลนด์เพราะว่าโดนใบแดงไปในแมตช์รอบที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะติดตัวแบนต่อเนื่องนะครับขณะที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับตัวบราซิเลียนอย่างมาติอุสเนี่ยจะลงสนามไม่ได้นะฮะเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยลงสนามให้กับบราก้าไปแล้วในฟุตบอลยุโรปนะครับก็ตามกฎกติกาจะไม่สามารถลงได้2สโมสรพร้อมกันในฤดูกาลเดียวนะฮะวันนี้ก็แน่นอนครับพักผ่อนไปขณะที่กองหน้าตัวหลักอีกหนึ่งตัวอย่างวอลเวคฮอสครับวันนี้ก็ยังคงเจ็บอยู่ลงสนามไม่ได้นะครับข่าวดีเล็กๆครับกองหลังอย่างโจซิฟซูตาโร่อาจจะได้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งหลังจากเจ็บไป2เกมนะครับผมแต่ต้องรอเช็คฟิตกันอีกรอบนะฮะเอาเป็นว่าทางฝั่งออแจ็กเองเนี่ยจริงๆเกมรุกก็ยังคงมีให้ได้เลือกใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไบรอันบ๊อบบี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นสตีเฟนเบอร์คุยส์นะครับแล้วก็ทางด้านของมิก้ากอสนะครับตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่โอ้เล่นอย่างดีเลยนะฮะกองหน้าเป็นเยี่ยมนะครับก็น่าสนใจครับต้องดูว่าเกมในบ้านนะที่ว่า แข็งๆอย่างอาแจ็กวันนี้เจอกับตัวแทนจากบุนเดสลีกาเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าแฟรงก์เฟิร์ตเองก็มาในสภาพทีมที่ค่อนข้างจะ full team เหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นเยอะเนื่องจากเป็นยูโรป้าลีกอย่างที่ทราบกันนะครับแต่เชื่อว่ากองหน้าอย่างฮูโก้เอกิติเก้นะครับวันนี้เนี่ยน่าจะได้ลงสนามแน่ๆขณะที่ตรงกลางครับก็จะนำทัพมาโดยมาเรโอเกอร์เซ่นะครับแล้วก็ทางด้านของฮูโก้ลาสันนะฮะเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็จริงๆเอาตรงๆนะแฟรงก์เฟิร์ตแอบดูดีกว่าหน่อยถ้าพูดถึงในคุณภาพทีมแต่อายักเองก็เป็นทีมเก่าแก่ครับแล้วก็เล่นในบ้านได้ดีด้วยนะครับอีกทั้งมาเล่นในฟุตบอลยุโรปทุกฤดูกาลอยู่แล้วนะฮะอยู่ที่ว่าจะไปถ้วยใหญ่หรือถ้วยเล็กเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นได้เรื่องความเก่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กก็ดีด้วยนะอาแจ็กซ์เนี่ย เล่นในบ้านอาแจ็กซ์ผมยังมองว่าดูดีกว่าแฟรงก์เฟิร์ตอยู่นะเอาตรงๆรวมถึงฟอร์มช่วงหลังด้วยก็ดีนะครับพวกเขาชนะ8จาก9นัดหลังสุดนะมีแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองก็คือเกมที่แพ้ยูเนียนซิกิลุสใน90นาที0-2นะครับโดยรวมก็เลยกำลังจิตกำลังใจก็ยังดีนะครับสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นก็ถือว่าดีด้วยขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยช่วงหลังๆในแพ้เยอะไปหน่อยโอเคแหละแพ้ทีมใหญ่ก็เข้าใจได้แต่มันแพ้เยอะไปนะครับและนอกจากนี้แล้วเกมเยือนในฟุตบอลยุโรปก็ไม่ดีด้วยนะ8เกมเยือนหลังสุดพวกเขาชนะ1เสมอ2แพ้5นะครับ2เกมล่าสุดคือการบุกไปแพ้ลียงแล้วก็โรม่าตามลำดับนะครับคือเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีว่าอย่างนั้นอีกทั้ง12นัดหลังสุดครับในเกมเยือนฟุตบอลยุโรปครับเก็บคลีนชีทได้แค่แมตช์เดียวเท่านั้นเองนะฮะโอ้ชัดเจนมากๆเลยว่าไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ ในเวทียุโรปนะสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับวันนี้เจอทีมเก่าอย่างอาแจ็กซ์นะครับเย่าเยือนนะผมว่ายังไงแมตช์นี้น่าจะเสร็จอาแจ็กซ์ก่อนนะแล้วแมตช์หน้าเข้าไปลุ้นกันอีกทีถ้าอยากจะเข้ารอบนะฮะอัตราต่อรองเปิดมาเสมอเจ้าถิ่นอาแจ็กซ์นะครับขอเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นละกันเชื่อว่าวันนี้อย่างแย่แค่เสมอมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับเชียร์อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ และคู่สุดท้ายครับถือว่าบิ๊กแมตช์ใช้ได้เลยนะฮะตี 3ตรงรายการเดียวกันครับโรม่าวันนี้เปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบินเบาครับ แค่ดูชื่อทีมก็ซีดเลยนะฮะทางฝั่งบินเบาเนี่ยรอบลีกเฟสจบเป็นที่2ครับเข้ามาเล่นรอบนี้โดยอัตโนมัติส่วนทางฝั่งโรม่าผลงานไม่ดีจบเป็นอันดับที่15นะครับก็เลยต้องเหนื่อยรอบที่แล้วเจอกับปอร์โต้คิดว่าจะไม่ผ่านแต่ก็ผ่านมาได้แบบฉิวเฉียดนะครับเกมเยือนเสมอ 1-1 เกมเหย้าชนะ3-2นะครับผลงาน5นัดหลังสุดของโรม่าถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับชนะ4เสมอ1 4เกมหลังสุดชนะรวดทุกเกมนะครับขณะที่ทางฝั่งบินเบาครับผม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับเกมล่าสุดคือการบุกไปชนะขออภัยบุกไปแพ้แอตมาดริดนะครับ0-1ก็เป็นเกมเดียวที่พวกเขาแพ้ในช่วงหลังๆนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะถ้านับแค่เกมเยือนอย่างเดียว4เกมเยือนหลังสุดของบินเบาในทุกรายการยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอและแพ้ไปอย่างละ2เกมขณะที่โรม่าเกมในบ้านโคตรจะดีชนะมา3เกมติดต่อกันแล้วและถ้ามองย้อนกลับไปไกลกว่านั้นนะครับเกมในบ้านของโรม่านะฮะ11นัดหลังสุดครับย้ำว่า11เกมเหย้าหลังสุดในทุกรายการครับโรม่าชนะ10เสมอ1ไม่แพ้ใครเลยครับโคตรเทพนะฮะเจอกันล่าสุดไม่นานนี้เองในรอบลีกเฟสนะครับที่ผ่านมาเล่นที่บ้านโรม่านะครับจบลงด้วยการเสมอกันไป1-1เสมอกันประเภทที่เรียกว่าโรม่าครองเกมได้มากกว่าค่อนข้างเยอะด้วยนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมก็โดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่นะโรม่าเนี่ยก็มีตัวแบนแค่1ตัวนะครับก็คือทางด้านของเลโดปาเรเดสกองกลางอาร์เจนตินาส่วนอีก2ตัวครับไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งไปนะครับขณะที่ทางฝั่งของบินเบาวันนี้นะครับมีตัวเจ็บ1ตัวคืออาวาโรยาโลนะครับกองหน้าสเปนซึ่งก็แทบไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะมันเจ็บมานานนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าสมบูรณ์ดีวันนี้ทั้ง2ทีมครับน่าจะใช้ชุดใหญ่ลงสนามเจอกันแต่หมายถึงว่าเป็นชุดใหญ่ที่อาจจะมีการผสมผสานบ้างนะคงไม่ได้แบบชุดใหญ่ 100% เต็มเพราะว่าอันนี้มันเป็นฟุตบอลถ้วยรองนะครับโดยโรม่าก็จะได้เห็นเปาโลดิบาล่ากับทางด้านของเปเยกินี่รวมถึงอาเตมดอฟบิชนะครับยืนในเกมรุกโดยมีทางด้านของอลิซิสซาเลเมเกอร์และอังเกลินโยเนี่ยคอยเป็นตัวสนับสนุนส่วน3เกมรับอย่างทางด้านของจาลูก้ามันชินี่แล้วก็เอนดิก้าแล้วก็ทางด้านของเซลิกวันนี้น่าจะลงสนามกันทั้งหมดนะครับส่วนทางฝั่งของบินเบาทีมเยือนนะครับผมก็น่าจะมีทางด้านของนิโก้วิลเลียมแล้วก็อินากิวิลเลียมนะครับลงสนามเป็นตัวจริงแน่ๆนะสองพี่น้องคู่นี้ฟอร์มดีมากๆโดยให้ทางด้านของมาโรนซานาดียืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็มีทางด้านของมิเกลยาเรกิซ่านะครับยืนเป็นกองกลางตัวรับซึ่งตัวนี้เล่นดีมากๆครับส่วนเซนเตอร์ฮาฟก็จะเป็นทางด้านของปาเรเดสยืนคู่กันแดเนียลวิเวียนเหมือนเดิมนะฮะอุไดซิบงเป็นผู้รักษาประตูซึ่งถ้าเกิดจะทับชุดนี้ตามที่ผังนี้ขึ้นจริงๆต้องบอกเลยว่ามันพยาค่ะน่าดูสุดๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วบินเบาเป็นทีมที่ดีนะเป็นทีมใหญ่แล้วก็ ฟอร์มดีแต่ว่าโรม่าช่วงหลังเกมดีมากๆชนะติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่องและเกมในบ้านถือว่าเป็นอะไรที่แข็งโป๊กครับต้องบอกว่าติด top 3 ทีมที่เล่นในบ้านดีที่สุดเลยนะถ้าเทียบกับทีมใน5ลีกหลักของยุโรปด้วยกันมีไม่กี่ทีมครับที่แบบดูดีกว่าโรม่าถ้าพูดถึงเกมในบ้านนะมีเปแชร์มีอะไรแค่นั้นเองนะครับผลงานดีนะเกมในบ้านผมว่าโรม่าวันนี้เนี่ยดูแล้วมีโอกาสที่จะรันได้ดีต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะเจอของแข็งอย่างบินเบาก็ตามนะครับเนื่องจากว่าบินเบาช่วงหลังก็ฟอร์มก็เริ่มตุ๊บปัดตุ๊บเป๋และเกมเยือนแสดงให้เห็นชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะว่า4เกมเยือนหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะฮะเสมอกับแพ้ไปอย่างละ2เกมครับมันไม่โอเคสักเท่าไหร่ซึ่งถ้าถามว่าคู่นี้มีโอกาสจะจบลงแบบไหนก็ต้องตอบตรงๆครับมุมเสมอเนี่ยยังถือว่าสูงที่สุดอยู่นะฮะแต่ถ้าจะมีใครสักทีมหนึ่งที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ก็ยังมองว่าโรม่ายังมีโอกาสมากกว่านะครับวันนี้เลยเปิดมาเนี่ยมาป่าเจ้าถิ่นต่อเสมอนะผมว่าอยู่ในจุดที่พอเชียร์ได้อยู่ถ้าราคาเสมอนะย้ำนะดอกจันราคาเสมอนะผมว่าน่าเชียร์โรม่าถ้าเป็นราคาอื่นที่ไหลไปมากกว่านี้ก็ผมว่าอยู่เฉยๆดีกว่านะครับคู่นี้ถ้าเปิดราคาเสมอนะวินาทีนี้ขอเลือกอยู่ต่อโรม่าเจ้าถิ่นละกันขอซื้อเกมในบ้านที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะเชื่อว่าวันนี้ยังไงก็ไม่แพ้ในบ้านแน่นอนนะครับอยู่ต่อโรม่าเจ้าถิ่นไปแล้วกันราคาเสมอฮะครบถ้วนนะครับ5คู่ในค่ำคืนนี้นะฮะมาเดี๋ยวผมพาทัวร์กันอีกรอบแล้วกันนะครับตัวแรกครับผมให้อยู่รองอาร์เซดักมาครับราคาครึ่งลูกนะครับตัวที่2ครับผมให้อยู่ต่อโซซิเดตครึ่งลูกนะครับตัวที่3ครับอยู่รองโคเปนเฮเกนราคา1ลูกถ้วนนะครับตัวที่4ครับอยู่ต่ออาแยกราคาเสมอนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวที่5ครับอยู่ต่อโรม่าราคาเสมอนะส่วนใหญ่บอลคู่นี้บอลวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะสูสีนะครับภาพรวมประมาณนี้ยังไงก็ ลองดูแล้วกันนะฮะหย่อนแบบว่าให้ปลอดภัย play safe ไปก่อนนะทุกคนนะส่วน3คู่วันนี้นะครับที่จะใช้จัดกิจกรรมทายผลสกอร์ย้ำอีกทีนะครับคู่แรกครับเรอัลโซซิดาดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ที่2ครับโคเปนเฮเกนกับเชลซีและคู่ที่3ครับโรม่ากับบินเบานะครับและคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้นะครับก็คือโรม่ากับบินเบานะครับยังไงก็ร่วมสนุกกันได้อย่าลืมทักมาหาผมหลังไมค์ที่ LINE @bomb88 ด้วยนะทุกคนนะและสุดท้ายนี้ฝากอีกครั้งครับกดติดตามกด subscribe ช่องเซบูมอนเต็งให้ผมทางตรง YouTube หน่อยนะฮะโอเคตามนี้ทุกคนครับขอให้ทุกคนเชียร์บอลให้สนุกแล้วก็เฮงๆทุกคนนะบวกๆนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ